แน่นอนค่ะ ดิฉันจะสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่นี้อีกครั้ง โดยเน้นการขยายความในแต่ละส่วนของโครงเรื่องที่คุณได้อนุมัติในส่วนที่ซ่อม เพื่อให้ได้ความยาวตามที่คุณต้องการหรือคุณต้องการ ดิคนากุ3 3เท มากกว่า35อัฟครันและจะยังคงใช้ภาษาไทยทั้งหมดค่ะ แสงแดดยามเย็นทอดเงาทาบทาบลงบนพรมเปอร์เซียผืนงาม ในห้องนั่งเล่นกว้างขวางของคหะชานเมืองกรุงเทพ คุณหญิงอมราวัย72 ปี เอนกายอยู่บนโซฟาลุยส์บุผ้าไหม ทองตัวโปรดสายตาจับจ้องไปยังจอแท็บเล็ตในมือนิ้วเรียว ที่เริ่มมีร่องรอยของกาลเวลา ค่อยเลื่อนผ่านหน้าจออย่างช้า บนใบหน้าที่ยังคงเค้าความงามสง่าของอดีตปรากฏรอยยิ้มบางเบาที่มุมปากนานเท่าไรแล้วที่เธอไม่ได้รู้สึกมีชีวิตชีวาเช่นนี้ นับตั้งแต่พลเอกประพสามีคู่ชีวิตจากไป ด้วยโรคร้ายเมื่อ5 ปีก่อน โลกของคุณหญิงก็พลันเงียบเหงาและว่างเปล่าลงทันที ลูกชายคนโตมีครอบครัวและธุรกิจลัดตัวอยู่ต่างประเทศ ลูกสาวคนเล็ก แม้จะอยู่ในกรุงเทพ แต่ก็มีภาระหน้าที่การงานจนแทบไม่มีเวลา มาดูแลความกว้างใหญ่ของบ้าน ยิ่งขับเน้นความอ้างว้างในใจให้ชัดเจนขึ้น ทุกขณะ มีเพียงหน่อย แม่บ้านวัยกลางคนที่ซื่อสัตย์และอยู่ด้วยกัน มาตั้งแต่สมัยคุณหลวงยังมีชีวิตที่เป็นเพื่อนคุยและคอยดูแลไม่ห่าง น้ำส้มคั้นสดค่ะคุณหญิง วันนี้อากาศร้อน ดื่มแล้วจะได้สดชื่นนะคะ เสียงของน้อยดังขึ้นจากทางด้านหลัง พร้อมกับถาดเครื่องดื่มที่วางลงบนโต๊ะกระจกแกะสลักอย่างแผ่วเบา ขอบใจมากจะน้อย เฮ้ยคุณหญิงอมรอยยิ้มให้น้อยตามความเคยชิน แต่สายตายังไม่ละไปจากหน้าจอแท็บเล็ต น้อยสังเกตเห็นประกายความสุขในแววตาของเจ้านาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้เห็นมานานแล้ว นับตั้งแต่คุณหลวงจากไป เดือนก่อน ลูกสาวคนเล็ก ซื้อแท็บเล็ตเครื่องนี้มาให้เป็นของขวัญวันเกิด บอกว่าอยากให้คุณแม่ได้เปิดหูเปิดตา ดูหนังฟังเพลงหรือติดต่อกับเพื่อนฝูงบ้างจะได้ไม่เหงาแลกแตก คุณหญิงก็ปฏิเสธ บอกว่าแก่เกินจะเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้แล้ว แต่เมื่อแก้วคะยั้นคะยอและใช้เวลา2-3 วันสอนการใช้งานเบื้องต้น คุณหญิงก็พบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และโลกใบใหม่ก็เปิดออกตรงหน้าเธอจริงๆ เธอเริ่มจากดูคลิปทำอาหาร ดูรายการย้อนหลังที่เคยชอบติดตามข่าวสารบ้านเมือง และที่ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นที่สุด คือการได้กลับมาติดต่อกับเพื่อนเก่า สมัยเรียนผ่านทาง Facebook มันเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กสาวอีกครั้ง และแล้ววันหนึ่ง ขณะที่คุณหญิงกำลังเพลิดเพลินกับการดูรูปหลานๆของเพื่อนที่โพสต์ไว้ สายตาก็ไปสะดุดกับคำเพอ สายตาก็ไปสะดุดกับขอ เป็นเพื่อนจากบัญชีหนึ่ง ชื่อพันเอกอาทิตย์รัญชัย รูปโปรไฟล์เป็นชายสูงวัยในเครื่องแบบทหารอากาศเต็มยศในหน้าคมเข้ม มีหนวดเหนือริมฝีปากดวงตาอบอุ่น แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวดูน่าเกรงขาม แต่ก็มีเส้นอย่างประหลาดคุณหญิงลังเลอยู่ ครู่หนึ่ง เธอไม่รู้จักนายทหารคนนี้ แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้เธอกดรับคำขอเป็นเพื่อน และไม่ถึงนาทีต่อมา ข้อความทักทายก็ปรากฏขึ้น สวัสดีครับ คุณหญิงอมราผมพันเอกอาทิตย์ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ไม่ทราบว่าพอจะรบกวนเวลาคุณหญิงสักครู่ได้ไหมครับ หัวใจของคุณหญิงเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยยังไม่ทราบสาเหตุ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป สวัสดีค่ะ ท่านผู้พัน ดิฉันอมราค่ะ มีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรือคะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่ยาวนานและลึกซึ้ง ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอันแสนธรรมดาและเงียบสงบของเธอไปตลอดกาล พันเอกอาทิตย์หรือพี่สั้นอย่างที่เขาแนะนำตัวในภายหลัง กลายเป็นเพื่อนคุยคนสำคัญของคุณหญิงอมราในเวลาอันรวดเร็ว ทุกเช้าจะมีข้อความรุนสวัสดิ์พร้อมภาพดอกไม้ สวยงามนานาชนิด หรือภาพทิวทัศน์ยามเช้าที่เขาอ้างว่าถ่ายเองจากที่พักส่งมาให้คุณหญิงเสมอทำให้เธอตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มและความสดชื่น ตลอดทั้งวัน พี่ซันจะคอยส่งข้อความถามไถ่ความเป็นอยู่ ทานข้าวหรือยังครับวันนี้ อากาศร้อนอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะครับ คืนนี้ฝันดีนะครับ คุณหญิงที่รักของผม คำพูดที่อ่อนหวานและแสดงความห่วงใยเหล่านี้ เติมเต็มช่องว่างในหัวใจ ที่เหี่ยวเฉาของคุณหญิงมานานปี บางครั้งเขาจะส่งบทกลอนรักหวาน ซึ่งหรือลิงเพลงเก่าที่มีความหมายลึกซึ้งมาให้ฟัง ซึ่งล้วนแต่เป็นเพลงที่คุณหญิงเคยชอบฟังกับคุณหลวงในอดีต ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปช่วงเวลาแห่งความสุขอีกครั้ง เขามักจะโทรศัพท์มาคุยด้วยในตอนค่ำเสียงทุ้มนุ่มนวล และเต็มไปด้วยความเข้าใจของเขาทำให้คุณหญิงรู้สึกผ่อนคลายและไว้วางใจที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้ฟัง ทั้งเรื่องความสุขในอดีตความเหงาในปัจจุบัน หรือแม้ความกังวลเล็กย่อนน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพ พี่สัน จะรับฟังทุกอย่างด้วยความตั้งใจ และให้คำแนะนำที่ดีเสมอ เขาไม่เคยทำให้คุณหญิงรู้สึกว่าเธอเป็นภาระหรือน่ารำคาญเลย แม้แต่น้อย เขาเล่าเรื่องของตัวเองให้คุณหญิงฟังว่า เป็นนายทหารอากาศที่เกษียณอายุราชการแล้ว ภรรยาผู้เป็นที่รักเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน ทิ้งลูกสาวคนเดียวไว้ให้ดูแล ซึ่งตอนนี้ก็เติบโตเป็นสาว และไปเรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เขาบอกว่ารู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างมาก หลังจากภรรยาจากไปชีวิตเหมือนขาดสีสัน จนกระทั่งได้มารู้จักกับคุณหญิงอมรา เขาจึงรู้สึกเหมือนได้พบแสงสว่างอีกครั้ง คุณหญิงคือคนที่ทำให้เขากลับมายิ้มได้ และอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป คำพูดเหล่านี้ทำให้คุณหญิงอมรารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญและเป็นที่รักอย่างแท้จริง คุณหญิงครับ ผมรู้สึกเหมือนเรารู้จักกันมานานแสนนาน ไม่ใช่แค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณหญิงคือคนที่เข้าใจผมมากที่สุดในโลกจริงๆ เขาพิมพ์ข้อความมาในคืนหนึ่ง ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนับตั้งแต่ภรรยาผมจากไป คุณหญิงทำให้หัวใจที่ตายด้านของผมกลับมาเต้นแรงได้อีกครั้ง คุณหญิงอมราอ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไอ้หน้าของเธอร้อนเผา หัวใจพองโตด้วยความสุข เธอตอบกลับไปว่า ดิฉันก็รู้สึกเช่นกันค่ะพี่ซัน การได้คุยกับพี่ซันทำให้ดิฉันรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวน้อยอีกครั้ง ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของดิฉันนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนคุณหญิงรู้สึกว่าพี่ซันคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ เธอรอคอยที่จะได้คุยกับเขาทุกวันทุกเวลา แม้กระทั่งในความฝัน เธอก็ยังเห็นในหน้าของเขาน้อย แม่บ้านคนสนิท สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเจ้านายได้อย่างชัดเจน คุณหญิงดูสดใสขึ้นยิ้มบ่อยขึ้น และหมกมุ่นอยู่กับแท็บเล็ตเกือบตลอดเวลา จากที่เคยนั่งดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ เป็นกิจวัตร ตอนนี้กิจกรรมเหล่านั้นถูกแทนที่ด้วยการจ้องมองหน้าจอ และพิมพ์ข้อความตอบโต้กับใครบางคน น้อยเคยแอบเห็นคุณหญิงอมรายิ้มคนเดียว หรือบางครั้งก็หน้าแดงก่ำขณะอ่านข้อความในแท็บเล็ต คุณหญิงดูมีความสุขจังเลยนะคะ ช่วงนี้ น้อยเอ่ยปากทักขึ้นในเช้าวันหนึ่งขณะช่วยคุณหญิงจัดดอกไม้ในแจกัน มีเรื่องอะไรดีๆเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกจะน้อย คุณหญิงตอบอย่างเขินอายเล็กน้อย แค่คุยกับเพื่อนเก่านะ เธอไม่อยากให้ใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับพี่ซัน เพราะกลัวจะถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับวัยและสถานะของตนเอง น้อยได้แต่ยิ้มรับ แม้ในใจจะอดสงสัยไม่ได้ว่าเพื่อนเก่าคนนี้เป็นใครกันแน่ ถึงได้ทำให้คุณหญิงของเธอเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้ แต่เธอก็ไม่กล้าซักไซ้มากไปกว่านั้น เพราะเห็นว่าคุณหญิงมีความสุขก็พลอยยินดีไปด้วย วันเวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ พี่ซันก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายในการดูแลเอาใจคุณหญิงอมรา จนเธอใจแล้วว่านี่คือรักแท้ที่เธอรอคอยมานาน และแล้ววันหนึ่ง พี่ซัน ก็เริ่มเกรงถึงปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ เขาเล่าด้วยน้ำเสียงที่สราซ้อย ว่า ลูกสาวคนเดียวของเขาที่เรียนอยู่ที่อังกฤษประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย ต้องเข้าโรงพยาบาลและมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และค่ากายภาพบำบัดค่อนข้างสูง เขาบอกว่าเงินบำนาญที่ได้รับก็พอแค่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนเงินเก็บก็ลอยรอลงไปมาก ตั้งแต่ส่งลูกสาวไปเรียน เขาพยายามจะกู้เงินจากธนาคารแต่ก็ติดขัด เรื่องเอกสารและขั้นตอนที่ยุ่งยากทำให้ยังไม่ได้รับเงินในทันที ไม่มีอะไรหรอกจ้าน้อย คุณหญิงตอบอย่างเขินอายเล็กน้อย แค่คุยกับเพื่อนเก่านะ เธอไม่อยากให้ใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับพี่ซัน เพราะกลัวจะถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับวัยและสถานะของตนเอง น้อยได้แต่ยิ้มรับ แม้ในใจจะอดสงสัยไม่ได้ว่า เพื่อนเก่าคนนี้เป็นใครกันแน่ ถึงได้ทำให้คุณหญิงของเธอเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้ คุณหญิงอมราฟัง แล้วก็รู้สึกใจคอไม่ดี เธอเป็นห่วงทั้งพี่ซันและลูกสาวของเขาจับใจ เอ้ย แล้วตอนนี้อาการของน้องเป็นยังไงบ้างคะ พี่ซัน เธอถามด้วยความเป็นห่วง ก็ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ คุณหญิงหมอบอกว่าต้องทำกายภาพบำบัดอีกหลายเดือนถึงจะกลับมาเดินได้เป็นปกติ เสียงของเขาฟังดูเคร่งเครียด ผมสงสารลูกมากครับ อยากจะบินไปดูแลเขาใจจะขาด แต่ก็ติดที่ยังหาเงินค่ารักษาพยาบาลก้อนแรกให้เขาไม่ได้เลย แล้ว มันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่หรือคะ คุณหญิงถามอย่างลังเล ก็ประมาณ300,000 บาทครับคุณหญิงสำหรับค่าผ่าตัดและค่าใช้จ่ายเบื้องต้น ยีเขาตอบ ผมพยายามจะหาหยิบยืมจากเพื่อนฝูงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครพอจะช่วยเหลือได้เลยครับ ผมมืดแปดด้านไปหมดแล้วจริงๆ คุณหญิงอมระนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ในใจเกิดความรู้สึกสงสาร และอยากจะช่วยเหลือคนที่เธอรักอย่างสุดกำลัง เธอมีเงินเก็บส่วนตัวอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นเงินมรดกที่คุณหลวงทิ้งไว้ให้ บวกกับเงินบำนาญของเธอเองที่เก็บสะสมมาหลายปี มันมากพอที่จะช่วยเหลือพี่ซันได้ในยามคับขันเช่นนี้ ถ้าพี่ซันไม่รังเกียจดิฉันพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะ พอจะแบ่งให้พี่ซันยืมไปก่อนได้ไหมคะ เอาไว้พี่ซันสะดวกเมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้ค่ะ คุณหญิงตัดสินใจเอ่ยปากออกไป โอ้ คุณหญิงครับ จะดีเหรอครับ ผมเกรงใจคุณหญิงมากจริงๆ พี่สัน ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้ง ผมไม่อยากรบกวนคุณหญิงเลยแม้แต่น้อย คุณหญิงดีกับผมมากเกินไปแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่สัน เรื่องแค่นี้เองถือว่าดิฉันช่วยหลานก็แล้วกันนะคะ คุณหญิงพยายามพูดให้เขาสบายใจ หลังจากนั้น พี่สัน ก็แสดงความขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสัญญาว่าจะรีบนำเงินมาคืนให้เร็วที่สุด ทันทีที่เขาจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้น คุณหญิงอมราก็แอบไปธนาคารและโอนเงินจำนวน300,000 บาทเข้าบัญชีที่พี่สัน ส่งมาให้เมื่อทำธุรกรรมเสร็จสิ้น เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้นอย่างประหลาด เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนที่เธอรักในยามยากลำบาก หลังจากได้รับเงิน พี่สัน ก็ยิ่งแสดงความรักและความเอาใจต่อคุณหญิงอมรมากขึ้นไปอีก เขาส่งข้อความมาขอบคุณเธอทุกวัน บอกว่าเธอคือนางฟ้ามาโปรด คือผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุดในโลก คุณหญิงอมราฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกปลื้มปีติ และมั่นใจว่าการตัดสินใจของเธอครั้งนี้ถูกต้องแล้ว แต่ความช่วยเหลือครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา พี่ซันก็ติดต่อมาอีกครั้ง จะดีหรอครับ ผมเกรงใจคุณหญิงมากจริงๆ พี่ซันตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้ง ผมไม่อยากรบกวนคุณหญิงเลยแม้แต่น้อย คุณหญิงดีกับผมมากเกินไปแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ซัน เรื่องแค่นี้เองถือว่าดิฉันช่วยหลานก็แล้วกันนะคะ คุณหญิงพยายามพูดให้เขาสบายใจ หลังจากนั้น พี่ซัน ก็แสดงความขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสัญญาว่าจะรีบนำเงินมาคืนให้เร็วที่สุดทันที ที่เขาจัดการเรื่องต่างๆ เรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้น คุณหญิงอมราก็แอบไปธนาคารและโอนเงินจำนวน300,000 บาทเข้าบัญชีที่พี่ซัน ส่งมาให้เมื่อทำธุรกรรมเสร็จสิ้น เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้นอย่างประหลาด เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนที่เธอรักในยามยากลำบาก หลังจากได้รับเงินพี่ซัน ก็ยิ่งแสดงความรักและความเอาใจต่อคุณหญิงอมรามากขึ้นไปอีก เขาส่งข้อความมาขอบคุณเธอทุกวัน บอกว่าเธอคือนางฟ้ามาโปรด คือผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุดในโลก คราวนี้เขาเล่าว่าธุรกิจส่งออกผลไม้แปรรูปที่เขาทำร่วมกับเพื่อนสนิทกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก เนื่องจากคู่ค้าในต่างประเทศยกเลิกคำสั่งซื้อกระทันหันทำให้สินค้าค้างสต็อกจำนวนมาก และถ้าหากไม่สามารถหาเงินทุนมาหมุนเวียนเพื่อจ่ายค่าแรงคนงานและค่าเช่าโรงงานได้ ภายในสิ้นเดือนนี้ ธุรกิจก็อาจจะต้องปิดตัวลง เขาบอกว่าเสียดายธุรกิจนี้มาก เพราะลงทุนลงแรงไปเยอะ และถ้ามันล่มลงไปเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ ผมเครียดมากเลยครับ คุณหญิงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงท้อแท้สิ้นหวัง คุณหญิงอมราฟังแล้วก็รู้สึกหนักใจแทน เธอไม่อยากเห็น พี่สัน ต้องทุกข์ทรมานใจอีกแล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขาอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน500,000 บาท แม้จะเริ่มรู้สึกว่าเงินเก็บของเธอลดน้อยลงไปมาก แต่ความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อพี่ซันก็มีมากกว่า การขอความช่วยเหลือทางการเงินจากพี่ซัน เริ่มมีมาเป็นระยะด้วยเหตุผลต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเทอมลูกสาวที่ต้องจ่ายเพิ่มกระทันหัน เรื่องที่ดินมรดกของบรรพบุรุษที่กำลังจะถูกยึด ถ้าไม่นำเงินไปไถ่ถอน หรือแม้กระทั่งเรื่องที่เขาถูกคนรู้จักโกงเงินไปจนหมดตัว ทุกครั้งพี่สันจะมีเรื่องราวที่น่าสงสารและน่าเห็นใจมาเล่าให้คุณหญิงฟังเสมอ และทุกครั้งคุณหญิงอมราก็จะใจอ่อนและยอมโอนเงินไปให้ด้วย ความหวังว่าสักวันหนึ่งปัญหาทั้งหมดของเขาจะคลี่คลายลง และพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่รวมกันอย่างมีความสุขตามที่เขาเคยให้สัญญาไว้ คุณหญิงอมราเริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น เธอไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวจะถูกมองว่าโง่หรือถูกตำหนิ เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอกำลังทำนั้นอาจจะไม่ถูกต้องนัก แต่เธอก็หยุดมันไม่ได้เสียแล้ว ความผูกพันทางใจกับพี่สัน มันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะตัดขาดได้ง่ายๆ น้อยแม่บ้านคนสนิทเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณหญิงดูซูบผอมลงเล็กน้อย มีร่องรอยความเครียดปรากฏใบหน้าบ่อยครั้ง และที่สำคัญคือเธอเห็นคุณหญิงแอบไปธนาคารบ่อย ผิดปกติน้อยเคยพยายามจะชวนคุยหรือสอบถามด้วยความเป็นห่วง แต่คุณหญิงก็มักจะบ่ายเบี่ยง หรือทำเป็นไม่ได้ยิน น้อยรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เธอสงสัยว่าคุณหญิงอาจจะกำลังถูกใครบางคนหลอกลวง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะคุณหญิงไม่เคยปริปากเล่าอะไรให้ฟังเลย ในที่สุด น้อยจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปปรึกษาคุณแก้วอีกครั้ง คุณแก้วคะป้าว่าคราวนี้เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้หญิงดูเหมือนจะโดนใครหลอกเอาเงินไปเยอะแล้วนะคะ ป้าเห็นคุณผู้หญิงไปธนาคารบ่อยมาก แถมยังดูเครียดไม่สดชื่นเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ แก้วฟังแล้วก็ตกใจมาก เธอไม่คิดว่าเรื่องมันจะร้ายแรงขนาดนี้ เธอรีบเคลียร์งานทั้งหมด และเดินทางมาหาแม่ที่บ้านทันทีในวันรุ่งขึ้น เมื่อมาถึง แก้วก็พยายามพูดคุยกับแม่อย่างใจเย็น เธอเริ่มจากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทั่วไป ก่อนจะค่อยวกเข้ามาเรื่อง เพื่อนทางออนไลน์ ของแม่คุณหญิงอมราพยายามจะปฏิเสธและบอกปัดว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อแก้วแสดงความกังวลอย่างจริงจัง และบอกเล่าสิ่งที่น้อยสังเกตเห็น คุณหญิงก็เริ่มมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก แม่คะหนูขอถามตรงๆนะคะ ผู้ชายที่ชื่อพันเอกอาทิตย์เนี่ย เขาเคยขอเงินแม่บ้างไหมคะ แก้วตัดสินใจถามออกไป คุณหญิงอมรานิ่งเงียบไปนาน ดวงตาแดงก่ำก่อนจะพยักหน้าเบา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงอาบแก้ม แล้วแม่ให้เขาไปเท่าไหร่แล้วคะ แก้วถามต่อด้วยใจที่เต้นระทึก คำตอบของคุณหญิงทำให้แก้วแทบจะล้มทั้งยืน จำนวนเงินที่คุณหญิงโอนไปให้ พี่สันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้น มันมากมายมหาศาลจนน่าตกใจ มันคือเงินเก็บเกือบทั้งหมดที่คุณหญิงมี แม่ให้เขาไปเท่าไหร่แล้วคะ แก้วถามต่อด้วยใจที่เต้นระทึก คำตอบของคุณหญิงทำให้แก้วแทบจะล้มทั้งยืน จำนวนเงินที่คุณหญิงโอนไปให้พี่สั้นตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้น มันมากมายมหาศาลจนน่าตกใจ แม่ทำอะไรลงไปคะ แก้วอุทานออกมาด้วยความตกใจและเสียใจ แม่ไม่รู้หรอคะว่านี่มันคือพวกสแกมเมอร์ พวกที่หลอกเอาเงินคนแก่นะคะ ไม่จริงนะลูก พี่ซันเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเดือดร้อนจริงๆ เขาบอกแม่ว่าเขาจะคืนเงินให้ทั้งหมดเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย คุณหญิงพยายามจะปกป้องคนที่เธอรัก แม่ในใจจะเริ่มสั่นคลอนอย่างหนัก แล้วเมื่อไหร่คะแม่ ที่เขาจะคืน แม่เคยเจอตัวจริงเขาสักครั้งไหมคะ เคยเห็นหน้าเขาผ่านวิดีโอคอลบ้างหรือเปล่า แก้วยิงคำถามใส่เป็นชุด คุณหญิงอมราตอบไม่ได้ เธอไม่เคยเห็นหน้า พี่สัน ผ่านกล้องเลยสักครั้ง ทุกครั้งที่เธอขอวิดีโอคอลเขาจะอ้างว่าสัญญาณไม่ดีบ้าง กล้องเสียบ้าง หรือไม่สะดวกบ้างตลอดเวลา แก้วถอนหายใจยาว เธอรู้ว่าการจะทำให้ยอมรับความจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม่คะหนูขออนุญาตดูข้อความที่แม่คุยกับเขาได้ไหมคะ คุณหญิงอมราลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยอมยื่นแท็บเล็ตให้ลูกสาว แต่โดยดีแก้วใช้เวลาอ่านข้อความทั้งหมดอย่างละเอียด เธอเห็นรูปแบบการหลอกลวงที่ชัดเจน การสร้างความเชื่อใจ การเล่าเรื่องน่าสงสาร และการขอเงินอย่างต่อเนื่อง มันเป็นพล็อตเรื่องซ้ำๆที่เธอเคยเห็นในข่าวเกี่ยวกับสแกมเมอร์ออนไลน์ไม่มีผิดเพี้ยน แก้วพยายามค้นหาข้อมูลของพันเอกอาทิตย์ รันชัย อีกครั้ง คราวนี้เธอใช้ทักษะที่เธอพอจะมีในการค้นหาข้อมูลออนไลน์ รวมถึงปรึกษาเพื่อนสนิทที่ทำงานด้านไอที ในที่สุดเธอก็พบเบาะแสสำคัญ รูปโปรไฟล์ในเครื่องแบบทหารอากาศที่พี่สั้นใช้นั้น แท้จริงแล้วเป็นรูปของนายทหารอากาศท่านหนึ่ง ที่เกษียณอายุราชการไปนานแล้ว และปัจจุบันก็ยังคงมีชีวิตอยู่สุขสบายดี ไม่ได้มีปัญหาเดือดร้อนอะไร อย่างที่พี่ซันแก้วยิงคำถามใส่เป็นชุด คุณหญิงอมราตอบไม่ได้ เธอไม่เคยเห็นหน้า พี่ซัน ผ่านกล้องเลยสักครั้ง ทุกครั้งที่เธอคอวิดีโอคอลเขาจะอ้างว่าสัญญาณไม่ดีบ้าง กล้องเสียบ้าง หรือไม่สะดวกบ้างตลอดเวลา แก้วถอนหายใจยาว เธอรู้ว่าการจะทำให้แม่รับความจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม่คะหนูขออนุญาตดูข้อความที่แม่คุยกับเขาได้ไหมคะ คุณหญิงอมระลังเลอยู่ครู่หนึ่ง กล่าวอ้างเลยแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อนำชื่อบัญชีธนาคารที่พี่สั้นให้คุณหญิงโอนเงินไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของพวกมิจฉาชีพ อีเวจิมซึ่งเพื่อนของเธอช่วยหามา ก็พบว่าบัญชีนั้นเป็นบัญชีม้าที่ถูกใช้ในการรับเงินจากการหลอกลวงมาแล้วหลายครั้ง แก้วรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วนำให้คุณหญิงอมราดู นี่ค่ะ แม่ หลักฐานทั้งหมดผู้ชายที่แม่เรียกว่าพี่ซันเขาไม่มีตัวตนจริงนะคะ เขาคือสแกมเมอร์ที่สร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเพื่อหลอกเอาเงินจากแม่ คุณหญิงอมรามองดูหลักฐานตรงหน้าด้วยมือที่สั่นเทาใบหน้ารูปถ่ายของนายทหารอากาศตัวจริงซ้อนทับกับใบหน้าของพี่สั้น ในจินตนาการของเธอคำพูดหวานหูคำสัญญาต่างๆที่เขาเคยให้ไว้ ดังสะท้อนก้องอยู่ในหัวเล่ากับเสียงเย้าเย้ยความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้าใส่เธออย่างจัง จนแทบจะทงตัวไม่อยู่ น้ำตาไหลทะลักออกมาไม่ขาดสาย ไม่ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เธอยังคงพึมพำปฏิเสธ แม้ว่าหลักฐานมันจะชัดเจนแค่ไหนก็ตาม ทันใดนั้นเอง เสียงแจ้งเตือนข้อความจากแท็บเล็ตก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากพี่สั้น เนื้อหาเหมือนเดิมเป๊ะเขากำลังเดือดร้อนอย่างหนัก ต้องการเงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ และครั้งนี้เขาสัญญาด้วยเกียรติของนายทหารเลยว่า เขาจะนำเงินทั้งหมดมาคืนให้คุณหญิง และจะมาอยู่ดูแลคุณหญิงตลอดไป เขาขอร้องอ้อนวอนด้วยถ้อยคำที่น่าสงสารที่สุด พอได้แล้วค่ะแม่ เธอยังคงพึมพำปฏิเสธ แม้ว่าหลักฐานมันจะชัดเจนแค่ไหนก็ตาม ทันใดนั้นเอง เสียงแจ้งเตือนข้อความจากแท็บเล็ตก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากพี่ซัน เนื้อหาเหมือนเดิมเป๊ะ เขากำลังเดือดร้อนอย่างหนัก แก้วพูดเสียงดังขึ้นดึงสติของแม่กลับมา แม่ยังจะเชื่อเขาอีกหรอคะ เขากำลังจะหลอกเอาเงินก้อนสุดท้ายของแม่ไปแล้วนะคะ คุณหญิงอมราสะดุ้ง เธอเงยหน้ามองลูกสาวด้วยแววตาที่เลื่อนลอยและสับสน ความหวังสุดท้ายที่เธอเคยมีต่อพี่ซันกำลังจะมอดดับลงไปพร้อมกับหลักฐานและคำพูดของแก้วเธอทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดแรง ร่างกายสั่นเทาด้วยความเสียใจ ความอับอายและความรู้สึกเหมือนถูกโลกทั้งใบหลอกลวง แม่ แม่โง่เอง